เราก็จะรู้กันน้อยอยู่
สวัสดีครับ คลิปนี้มาเลยก็ทำที่แท็กเตอร์ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลงข้างหลังว่ากรีดก่อนเดี๋ยว
เรา
นะเรียบร้อยแล้วกู
เล่นเลยดีนี่เราปลัดลงจากข้างเลยเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วกู ตอนขึ้นได้ตอนลงลงเรือวะ
กี่ก้อน
มาเลย <laughs> มาเลยกันกี่กู
แต่ว่ากี่ก้อนได้
อันนี้ใกล้ ตรงเรียนว่าครับตรงเรียนว่า ตรง ไม่เร็ว ไม่เร็ว โอ้ปาเต็ปนี่ต้องใจอ่อนนะคือติ้งก็ต้องเป็นติ้งใช่ไหม ที่ก็จะประมาณนี้
ทำตาจะคืออะไรแต่ที่เนี่ย
มัน
เรื่องนี้เรื่องรู้ไหมเรื่องว่ากู เรื่องเด็กมันกันนู่นเด็ก
กันนู้ด้วยวะ
เรื่องด้วยนะ
มันอนุเรื่องออกมันออกโกมันโกเบนะ อนุเรื่องอะไรก็อยาก อันนี้มันเรื่องเข้ม เรื่องไกลๆโกมัตุนายนี่นะ
อันนี้เรื่องเป้ง นะ
เรื่องไกลๆโกมัตุอันนี้นะ
มัน
แต่นู้เรื่องไกลๆโกเบ
นี่เรื่องเป้งเนี่ย เรื่องเป้ง มันเป้งมันเป้ง แต่เรื่องนี้มาอะไร นะ เรื่องนี้ถูกเรื่องเลย เราไม่ใช่ เราขึ้นมา โอ้ย โอ้ยกับพวกกับพวกเป็นตัวกันเนี่ย
อ๋อ ว่าไรสิแม่ออก ก็อาจารย์โปนะว่าไว้ทำที่ลังกาไม่กันยัง
กันไหน
กันตรงที่ก็อาจารย์โป
ตรงที่กันเนี่ย ตรง
ไม้ที่ที่เลย ไม้ที่ที่ ก็อาจารย์โปก็ทำอย่างมันก็ ก็อาจารย์โปก็ทำสีแดงนู้น <laughs> ว่าร่มๆ <laughs> คือพอเห็นเด็กไรรู้เลยก็อาจารย์โปใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ก็ลำอยู่ร่องๆ กันเลย ของช่วยก็อาจารย์โป <laughs> ก็ลำอยู่รถเหมือนกัน ที่ได้มันจะเหมือน
ก็คิดว่าผมดำกัน
กว่าและกว่า ว่าทูเล่นู้ตาทูเล่ควีมตา เออ ไม่ บางคนมันนึกไม่ถึงก็ใช่ไหม โม่จดเตียวมัน
จะมาเลยกับความนี่ดีกว่า ได้ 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 เดี๋ยว เอาเลย เดี๋ยว
นี่ของใครนี่ ฮะ เนี่ย น้อง ยาขี้มึงไปได้แล้ว
จนบอกว่าไอ้เลยดิ
เบิ้ลเลยดิ เบิ้ลเลยดิ
เบิ้ล
ไปเบิ้ลตรงนู้นดิ เบิ้ลตรงนู้น จับ
ไปมันรถสนุกพี่นะ เตะกันนะ
ลูกลังเลยมันได้เลย
ของอันอะไรเลย
ไปคนโหลหน้าเรา
ซอยเหมือนเจ้าเลยนะ เอาละ
ฮะ
ซอยเหมือนเจ้าเลยนะ จุกอันนะ
มัน
เสียงเหมือนพอไม่ต้องทำเลยนะ เสียงเหมือนไรอยู่เบอร์
ไรอะ เสียงไร ใช่
แน่นเปรี้ยเลย มันตัดไปมันคีบลบมัน
อร่อยนะ
อร่อยเลย อันดีเลย
อุ้ย หนูเลยนะ ว่าเป็นไร
เอา ลงเวลานี้ได้ต้องโอยไม้
ตุน ตุน ดู มานี่
เราองตุ้นนะ ใจวิ่งนิดเลย
หัวมึงก็ มึงแก่ต้นกันเหรอ
ไม่ยังหรอก เป็นไหม เม็ด
จ้างกวนต้นนั้น ตัวเองแก่ต้น ให้ดีต่อจะไม่มาแล้ว แล้วเจ็บคอ ไอ้สัส
นู่น ดู สัตว์ เอาเลย
ไม่อะ
หืม
ใช้แม็กกี่คนเลย
ใช้แม็กกี่คนเลย
3M เลย 3M 3M
โอ้ 3M เลย ส่งไอ้ที่เลยนะ
โอ้ย อย่าเถอะ ตะวัน ลงไปนะ
เอามาดิ ฮะ
เออ โอ้ย ตะมันดีดิ เดี๋ยวนะ ถ้ากูแล้วกูปอนเลยนี่
แรงแต่อันนั้นลงไปนะหนู
ฮะ
ลงไปนะ
ต้องไปนานเลย
จ้าบีม
เครื่องอะไรไม่รู้ ส่ง ไอ้เครื่องนั่นเลยที่ว่าส่งไปนานเลย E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 
เดี๋ยวต้องทำเลย จ้า จากเครื่องคุณเนี่ย
ตกแล้ว ตกแล้ว ตกแล้ว
ฮะ
ไม่รู้
แล้ว
ลิงวางยาแล้ว
ได้ เดี๋ยวได้ไปไหน มึงจะไปกินต่อเลย
กิน กิน กิน
ฮะ
กิน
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 โอ้ เป็นอย่างว่าได้มาอยู่ตรงเครื่องนกแก้เลย
สิ่งเดียวนี่ที่ยึดไม่ได้กู
ฮะ
สิ่งเดียวนี่ที่กูยึดไม่ได้
วะ
<laughs> ถ้ายึดเลยช็อกเลยกู ไอ้ปะนั้น ไอ้เงินไม่มีปัญหาเลย
พวกนี้บ้านนี่
เออ ยึดไม่ได้กูบอกไว้
รถกระดาษมาลงไรเลย รถกระดาษ
เออ
เอ๊ะ หนีไหมไม่นะ เอ๊ะ ทำไมวะ เอ๊ะ ทำไมวะ ไม่เอาอะ
ถึงกระเป๋า
เอ๊ะ ผิดปกตินี่ จากสอง ไม่เกินก็ไม่เอาเลย มันไม่ใช่อะแก เคยผ่อนไหมของมัน ฮะ นั่นไปเปลี่ยนไฟเบอร์เลย รถดีมั้ย เปลี่ยนเลย กี่พัน พันชุดนะ
ไม่เคย มันน่าจะ
โดยไม่ใช่ทัดที่ ไม่ใช่ต่ำที่ไม่เย็นเลยใช่ไหม
ไม่ แต่มาเรื่อยๆ เลย
อ๋อ
แต่ที่อันนั้นถึงเรามาที่อันนั้นมาถึงมาตรงเดี๋ยวเรามันคือที่อันหลังนี้ต้องมา ไม่ได้มันมา
อันตอนไม่อึดไอ้นู้นมั่งงนี่ แล้วมึงไงไหนปอดหรูนะ กูบอกไว้ ปอดเป็นแผลเลย เดี๋ยวมึงไม่อึดมั่งอันมึงยึดกระตะนั้นนั่น
ไม่เอา
กูปอรักเรียบว่าของกูนั้นยึดกระตะนั้นนั่น
บอกก็เรียบเรียบแล้วนะนี่ บางที 10 ต่อไม่ได้เรื่อง
โอ้ วันทิพย์ด้วยเลยมึง
เออ แต่ที่ไปใส่ของเงิน ฮะ
อ๋อ แต่มึงจอดรถนั้นไม่อยากกินข้าวด้วยนี่นะ
ไม่ฮึด
ไม่อยากไง ไม่อยากข้าว
ไม่อยากเพื่อไอ้นี่แตกเหลือได้
มักแหละ
<laughs> มักแล้ว
เราแต่เทคือข้าเรา ข้าวไม่ใช่
ข้าวไปกินไง ไอ้ยังน้ำ ไอ้ยังน้ำก็ทุกยานี่นะ ไปได้ลงเลย
มีข้าวลง ก็ให้ 42 กลางคืน
หมดฤทธิ์เลย กี่หมดเลย
ถึงเช้า วันหนึ่งเรา
พี่จริงมาเลย
ลืมใส่มันเหรอ
ครับ อยู่ลืมใส่มันเหรอ
มันตีปื้อมา ฮะ
นั่งไม่ได้นี่
นั่งไม่ได้เหรอ เพราะเราไม่เคยกินก็มันนั้น
ว่ารถถึงว่าเพื่อน นอนข้างรถ ผมรู้ว่ากลับบ้าน กลับกัน กลับรถมัน
มันดุบดิบดุบดิบในคอแล้ว พอไอ้ตอม
นี่
กันไหม
กันไหม
ไป แดงตุ๊บ เมื่อพักเลย นี่เมื่อตัดโรง น้ำบุกี้นะ ตั้งมือ เล่นสบายเลย มันร้อยมันเนี่ยนานเลยอะ
แล้วนี่ก็ไอ้ต้นหัวยกติดร้อยกว่าไปวันก่อน <laughs> ไปบายเลย
ฟังกี่แรก
นาราเดียแต่ไหนก็มึง
ไม่ประกัน
ประกันนะ อันทำไมประกันตายแต่ละ ไอ้ต้นยกมาตั้งรถเต้าตักได้ตะโกนหน่อยคนเตะแต่ของ
ผมถึงที่ว่าฟัง ผ่านมัด
เดี๋ยวได้ไว
อันวันนั้นนะก็แต่ดูเห็นมาเดี๋ยวต้องรอคอยอักดับร้อน ดับได้ ดับร้อน อักโคนั้นไม่ได้ไอ้นู่นเลย
นี่กลับบ้านความคิดไปถึงดวงดาว
ขับรถไปกินไปนะ
คือเขียนไหนเลยครับ ไป
คลองไหม
เออ เห็นผมมันที่กันตั้งหนึ่งนี่
อ๋อ นี่จ้ะ
แกไปแล้ว
เราเห็นแถวหมู่บ้านยังบ้านทุ่งไงนะ วันนี้เด็กมันเด็กเดินเกี้ยใต้ต้นนี่นะ
มึงอย่าลืมว่าเหล้าขาวขวดนึง มึงสบายสบายเลย เหล้าขาวขวดนึงไม่เมา ขวดเดียว อย่างเดียวเลย
มันป่าเองในโก มันเอง
ข้าวผัดจานนึงนี่ ไม่อยากกินหมด จะคือไอ้น้ำเลย ไอ้ยะ
มันกินน้ำดีอะ
น้ำแข็ง น้ำเย็นนี่
อันมึงยึดมันแดงเองไหมไหนโก
เองเม็ดนี่
มันป่าไอ้ยังว่ากัน กันเอาไอ้เลยนี่
ไม่เป็นไรเว้ย หยุดไม่ได้
ลองแลก่อนกู
ลองแล ผมไม่ปล้ำเลย ยิ่งหยุดยิ่งกินมาก พอเราลบมากินเหล้านั้น โอ้ หนักกว่าเดิม กันไม่ในผมกัดคอขี้รัวกันนั่นนะ ขี้รัว บางทีไม่ทันถึงห้องน้ำที่เหลือไปแล้วตอนนี้
แต่ขี้รัวเนี่ยแม่ตกมากเลยไหมเรามึงเลยเด็ก ว่าต้องมาแกลบนี่กี่ตัว
ไม่ ผมกลับก่อนดิ
กลับเลย เติ้นไม่ใหญ่ปืนเลย กลับตอนนี้ผม เดี๋ยวผมหลบไปรับลูกกัน พอดีเนี่ยผมไปรับลูกนี่แหละ ทำนะ
เอาไปงานหนึ่ง
ไม่มีที่
ตอนหลังก่อนนะ
ไม่เอาอย่าง
ใช่ไหม
อยู่เลย
อ๋อ อยู่เลย พอดีเลยจังก็ได้
โอเคครับ ตอนนี้ต้องได้เลือก ต้องได้เลือก กระแดงครับ กระแดง เขาล้มไม้มีครับ เขาล้มไม้อยู่ข้างนอก เขาแต่เขาล้มไม้ โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ